อ่ะส่วนความเคลื่อนไหวของทางด้านคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ก็เดินทางไปร่วมเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงคุณอนันต์ฉายแสงบิดาของคุณจาตุรนต์ฉายแสงค่ะ โดยคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงคุณอนันต์ฉายแสงบิดาของคุณจาตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่วัดเทพนิมิตรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยคุณทักษิณนะคะก็ยังเขียนคำไว้อาลัยในหนังสืออนุสรณ์พิธีพระราชทานเพลิงศพคุณอนันต์ฉายแสงแล้วก็ระบุว่าผมเรียกคุณอนันต์ฉายแสงว่าอาเพราะเป็นสสรุ่นเดียวกับคุณพ่อของผมในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และการจากไปของอาอนันต์ทำให้ผมคิดถึงบุคลิกที่น่ารักอัธยาศัยที่น่าเคารพที่ผมพบเห็นเป็นประจำ อาอนันต์รับใช้บ้านเมืองมานานต่อเนื่องหลายสิบปีขอคุณงามความดีความเสียสละแก่บ้านเมืองของท่านจงส่งดวงวิญญาณของอาอนันต์ไปสู่สัปปายภพตลอดนิรันดร์เทินอันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณทักษิณเขียนไว้อาลัยไว้ให้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณอนันต์มีบุคคลสำคัญทางการเมืองเข้าร่วมมากมายเลยค่ะอย่างเช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณปราณปีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณกิตติรัตน์ณระนองที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสนธยาคุณปลื้มอดีตนายกเมืองพัทยาก็ไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
จากเรื่อง